พระเยซูตรัสว่าขอให้เราเจิมและเสริมกำลังแก่คุณเถิด ไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไป 29 มกราคม 2560 พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล ขอให้พวกเราทุกคนจับเชือกแห่งพระคุณไว้ และถูกดึงออกมาจากสุสานของความสะดวกสบายของตนเอง เอาละที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อคุณว่า ข้าพเจ้าหมดแรง อ่อนล้า รู้สึกแก่ แก่มาก และไร้ค่าในตอนนี้ พระเจ้าทรงเปลี่ยนโฟกัสไปที่ดนตรี แน่นอนว่า ข้าพเจ้าจะยังคงส่งข้อความต่อไป แต่พระองค์ทรงขอให้ข้าพเจ้ามุ่งความสนใจไปที่ดนตรี และข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่เพียงพอ ข้าพเจ้าฟังสิ่งที่ศิลปินคนอื่นทำและบอกตัวเองว่า พวกเขาทำมาหลายปีแล้ว ไม่มีทางที่ข้าพเจ้าจะทำอะไรที่คุ้มค่าเช่นนั้นได้ ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงทำร้ายตัวเองด้วยการบ่นและสารภาพความล้มเหลว ก่อนที่ข้าพเจ้าจะเริ่มต้น และยังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นด้วย เป็นเวลา3 วันที่ข้าพเจ้าลากร่างกายตัวเองไปมาเหมือนสมอเก่า และเช้านี้เมื่อลุกขึ้นเพื่ออธิษฐาน ข้าพเจ้าตั้งตารอคอยดนตรีอย่างมาก แต่ภายใน2 ชั่วโมง ข้าพเจ้ากลับไปนอนบนเตียงเกือบทั้งวัน มันรู้สึกเหมือนเป็นภาระการอธิษฐานเพื่อคนอื่นและข้าพเจ้าถูกดลใจให้เปิดพระคัมภีร์ ตกลงไปที่หนังสือเอสเธอร์ ดังนั้นหากใครก็ตามที่รู้สึกถึงภาระนี้สำหรับประเทศของเรา นั่นแหละคือพระเจ้าจริงๆ หลังจากนอนบนเตียงทั้งวันประมาณบ่ายสาม ข้าพเจ้าคิดว่าขอลองอีกครั้ง ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเข้าสู่การสักการะและการประทับของพระองค์ทรงเด่นชัดมาก หลังจากนั้นสักพักพระองค์ทรงจับมือข้าพเจ้าและจูบปลายนิ้วของข้าพเจ้า เราสุขใจในปลายนิ้วเหล่านี้ที่ปรารถนาที่จะแสดงความรักต่อเรา เจ้าต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย แคล มากมาย แต่ไม่มีสิ่งใดที่เราเอาชนะไม่ได้ เพราะเราประทับอยู่ในตัวเจ้าที่รัก เรารู้เจ้าเห็นอุปสรรคเหล่านี้อย่างชัดเจน และเจ้ามีศัตรูที่ร้ายกาจคอยเตือนเจ้าอยู่เสมอ แต่ให้ข้าได้บอกว่าเขาได้แพ้สงครามนี้แล้ว ตราบใดที่เจ้าพักอยู่ในเรา เราคือต้นเถาองุ่น เจ้าเป็นกิ่งที่อุดมสมบูรณ์และเพิ่งเริ่มที่จะให้ผลไวน์อันล้ำค่าของชีวิตเจ้า อุปสรรคเหล่านี้ ความเจ็บปวด ความเหน็ดเหนื่อย ความเบื่อหน่าย และความไม่เชื่อ เป็นเพียงเงาผีที่จะหายไปเมื่อเจ้ามุ่งมั่น ใช่ พวกมันถูกส่งมาเพื่อท้อแท้และหยุดเจ้า แม้เจ้าจะต่อสู้กับความคิดนั้น พระเจ้า ข้าพเจ้าไม่เก่งเรื่องนี้เลย ปล่อยให้ข้าพเจ้าอยู่ในเขตสบายและหาคนที่เก่งกว่ามาทำงานนี้ เล่นเปียโนและร้องเพลงเหล่านี้ จากนั้นเจ้าจะควบคุมตัวเองและพูดว่า ไม่ นั่นแหละ ลูกสาวของเรา เจ้าคิดว่ากลัว นี้เจ้าอยู่เพียงลำพังหรือไม่ ไม่ เราบอกเจ้าศิลปินทุกคน โดยเฉพาะคนเก่งๆ ต้องเผชิญอุปสรรคของความกลัวและความไม่เชื่อ ความแตกต่างระหว่างพวกเขากับคนธรรมดา คือพวกเขาเอาชนะความกลัวด้วยพระคุณของเรา และปฏิเสธที่จะยอมแพ้ เช่นเดียวกับเจ้า เราเพิ่มเติม โอ้ พระองค์เจ้าข้าเมื่อคืนและวันนี้ ชีวิตของข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนเป็นไปไม่ได้ ไม่มีแรงบันดาลใจ ร่างกายอ่อนเพลียอย่างมาก และความไม่เชื่อส่งเสียงขึ้นมาว่า เจ้ามีอายุมากเกินไป เจ้าคิดอะไรอยู่หรือ เจ้าจะไม่เห็นหรือว่าร่างกายเจ้ากำลังพังลง เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าสามารถเสียชีวิตได้ทุกเมื่อจากหัวใจวาย เจ้าฝันไปหรือคิดว่าตัวเองจะมีชีวิตตลอดไป เจ้าคิดว่าทำได้หรือ ไม่ เจ้าทำไม่ได้ เจ้าแก่และเหนื่อยล้าแล้ว นั่นแหละเหตุผลที่เราทรงเลือกเจ้าพอดี ทั้งหมดที่เจ้ากล่าวมานั้นเป็นความจริง และยังมีสิ่งแย่กว่านั้นอีก ใช่ ใช่ เจ้าเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุด ไม่คิดหรือว่าข้าทรงได้ยินคำพูดเหล่านี้ นับพันครั้งต่อวันจากคริสเตียนของข้า ทั้งเยาว์วัยและผู้สูงอายุ พวกเขาต่างมีข้ออ้าง มีเหตุผลว่าทำไมพวกเขาไม่เหมาะกับงาน พวกเขาจ้องมองความกลัวของตัวเองวันแล้ววันเล่า และซาตานก็ยินดีมากที่จะสนับสนุนพวกเขาโดยการฉายภาพเสริมทุกข้อโต้แย้ง แล้วเราก็ทรงเข้ามาพูดว่าพอได้แล้ว อย่ามองความทุกข์ทรมานของเจ้า และอย่าคิดว่าตัวเองน้อยไปกว่าศูนย์ หากเราสามารถฟื้นจากความตาย เจ้าไม่คิดหรือว่าข้าสามารถยกเจ้าขึ้นจากโลงแห่งความสงสัยได้เช่นกัน ใช่แล้วบุตรทั้งหลายมันคือโลง ที่ที่เจ้าวางร่างที่ตายแล้ว และเจ้าก็ยังไม่ตายด้วยซ้ำ แล้วยังอยากปีนเข้าไปและคลุมผ้าห่มบนหัวเจ้าหรือ เจ้าคิดอะไรอยู่ เราคือพระเจ้าของผู้ที่ยังมีชีวิต ไม่ใช่พระเจ้าของผู้ตาย จงลุกขึ้น เราพูดกับเจ้า จงลุกขึ้น และคว้าอนาคตของเจ้ามา เราไม่ได้ทรงอยู่ในร่างที่ตายแล้ว แต่เราทรงอยู่ในร่างที่มีชีวิต เต็มไปด้วยความเป็นไปได้และอนาคต มิฉะนั้นเราจะไม่อยู่ที่นี่ พวกเจ้าทุกคนยอมแพ้เร็วเกินไปในชีวิต หลายคนพลาดใน 40-50 ปีแรกของชีวิต และตอนนี้อยากเกษียณ รดน้ำสนามหญ้า และชมพระอาทิตย์ตกหรือ ไม่ ชีวิตของเจ้ากำลังเริ่มต้นเท่านั้น ไม่สำคัญว่าเจ้าจะอายุ 80 กำลังจะถึง100 เจ้าสามารถลุกขึ้นและสร้างความแตกต่างในอาณาจักรของเรา ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ ไม่ใช่ด้วยอำนาจ แต่ด้วยพระวิญญาณของเรา เรากล่าวเราเรียกเจ้าทุกคนให้ดำเนินชีวิตเหนือธรรมชาติ เราเรียกทุกคนให้เดินด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยตาเห็น เจ้าก็ยังไม่เข้าใจเรื่องอายุทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกใหญ่หลวง หลอกให้เจ้าฝังความฉลาดและพรสวรรค์ที่เจ้าสั่งสมมาหลายปี พระวจนะของเราไม่กล่าวถึงความฉลาดของผู้มีผมขาวหรือ ใช่แล้วซาตานต้องการให้เฉพาะเยาว์วัย ขาดประสบการณ์เต็มไปด้วยฮอร์โมนและง่ายต่อการควบคุมเท่านั้นที่จะมีเสียงผ่านพรสวรรค์ของพวกเขา นั่นคือแผนของเขา แต่เรามีกองทัพพรสวรรค์มากมายที่มีประสบการณ์และได้ตระหนักว่ามีเพียงเราที่สำคัญในชีวิตของพวกเขา ใช่ เรากำลังเรียกเจ้ามาเป็นกองทัพของเรา ถ้าเราสามารถใช้ชายชราทรัมป์ในการพลิกฟื้นชาติได้ เราจะไม่สามารถใช้เจ้าได้หรือ ความแตกต่างระหว่างเขากับพวกเจ้าที่อยากวางมือและยอมแพ้ คือเขามองอเมริกาในสิ่งที่ควรจะเป็น และเขามุ่งมั่นทำบางสิ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงอายุและประสบการณ์ของเขา เป็นข้อคุณสมบัติไม่ใช่ข้อยกเว้น เจ้าไม่ควรถูกตัดสิทธิ์เพราะเหตุนี้เช่นกัน เรากำลังเรียกประชากรของเราก้าวออกมาใช้พรสวรรค์ที่เราให้ เราจะยกย่างร่างมนุษย์ของเจ้าจากความตาย และเจ้าจะสำเร็จสิ่งที่เราส่งเจ้ามายังโลกให้ทำ และตอนนี้คือเวลาของเจ้า เจ้าสาวของข้าจะไม่กลับมาหาข้าโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ เจ้าสาวของข้าจะมาพร้อมกับขบวนรถบรรทุก ยาวหลายไมล์เต็มไปด้วยผลไม้และพระสิริรุ่งโรจน์ งานดีทั้งหลายของเธอจะเป็นพยานถึงการทรงอยู่ของข้าอย่างมีชีวิตในตัวเธอ แต่สำหรับเจ้าสาวหนึ่งคนที่ลุกขึ้น มี10คนที่ปิดฝาโลงของตนในขณะที่ร่างกายของพวกเขาเน่าเปื่อย เลือกเถิดชนของข้า เจ้าจะอยู่บนขบวนรถในโลงศพ หรือขบวนรถจะพาเจ้าพร้อมด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ ตอนนี้ที่ข้าได้ตัดถ้อยคำเร้าใจแล้ว ข้าพูดกับเจ้าว่า แคล ข้ารู้ร่างกายของเจ้าดีกว่าที่เจ้ารู้เอง และข้าสามารถยกมันขึ้นมาให้เต็มศักยภาพสำหรับสิ่งที่ข้าได้เรียกให้เจ้าทำ แต่ที่รัก เจ้าต้องทำส่วนของเจ้า ทำงานหนักในดนตรี ฝึกฝนฝีมือของเจ้าด้วย ข้าจะให้ผลลัพธ์มากกว่าที่เจ้าลงทุนไป 9 เท่าต่อ 1 เป็นอย่างไร เจ้าลงเพียง 10% ข้าจะเติมเต็มอีก 90% และมันจะบรรลุผลสมบูรณ์ มันฟังดูคุ้มค่าแก่ความพยายามของเจ้าหรือไม่ โอ้พระเยซู หากพระองค์ทำเช่นนั้นกับความเชื่อของข้า ข้ารู้ว่าทุกสิ่งที่เหลือก็จะตามมา อย่าตัดสินความสามารถของเจ้าในเวลาที่เหน็ดเหนื่อยหรืออยู่ภายใต้ความกดดัน และอย่าตัดสินความสามารถของเจ้าโดยปราศจากพระหรรษทานของข้า ซึ่งเจ้ากับหลายคนกำลังทำอยู่ พวกเขามองแต่ตัวเองและความล้มเหลวในอดีต และสรุปชีวิตของตนตามข้อสรุปของศัตรู แต่ข้าบอกเจ้าว่าชนของข้ายิ่งเจ้าอ่อนแอยิ่งข้าจะให้พระสิริของข้าเปล่งประกายผ่านเจ้า ข้าไม่ได้ต้องการคนที่ประสบความสำเร็จและกระตือรือร้นสูง ข้าต้องการคนที่เรียก ว่าผู้แพ้ เหลือเศษจากเหมือง ใช่ เหล่านี้คือผู้ที่ข้ารัก ข้าสามารถไว้วางใจให้พวกเขาประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขารู้ว่าใครกำลังทำงานและสิ่งนั้นจะชัดเจนต่อโลกด้วย ดังที่พระคัมภีร์ในบทอ่านสื่อสารผ่านปากของเยเรมีย์ กล่าวถูกสาปผู้ที่ไว้วางใจมนุษย์ หาแรงจากร่างกายเพียงอย่างเดียว และหัวใจวกหนีจากพระเจ้า คนนั้นจะเหมือนพุ่มไม้ในที่รกร้าง พวกเขาจะไม่เห็นความเจริญรุ่งเรืองเมื่อมันมาพวกเขาจะอาศัยอยู่ในที่แห้งแล้งในทะเลทราย ในแผ่นดินเกลือที่ไม่มีใครอาศัย แต่ผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้า ผู้ซึ่งวางใจในพระองค์ ผู้นั้นจะเหมือนต้นไม้ที่ปลูกใกล้น้ำและส่งรากไปตามลำธาร มันไม่กลัวเมื่อต้องเผชิญความร้อน ใบของมันยังเขียวชอุ่มตลอดเวลาไม่มีความวิตกในปีที่แล้งและไม่ล้มเหลวในการให้ผล ที่รัก ข้าไม่ต้องการให้ส่วนแรกของคำพยากรณ์นี้เกิดขึ้นกับเจ้า ต้องห้ามเด็ดขาด นี่คือสัญญาของข้าสำหรับเจ้า นิ้วมือของเจ้าจะสัมผัสคีย์ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่ผ่านไปแบบผิวเผินแต่ในจังหวะที่สมบูรณ์เจ้าจะร้องเพลงในคีย์ที่ถูกต้อง เจ้าจะมีพลังทั้งหมดที่จำเป็น หากเจ้าหยุดตามหาสิ่งไร้ค่าและวอกแวก เพลงของเจ้าจะสัมผัสหัวใจของผู้คนอย่างลึกซึ้ง เพราะข้าจะทรงสื่อสารผ่านพวกเขาและเจิมผู้ฟังด้วยน้ำมันที่ดีที่สุด และพวกเขาจะมาหาข้า สรุปสั้นๆพวกเขาจะเห็นข้าในตัวเจ้า พวกเขาจะได้ยินข้าในตัวเจ้า และดนตรีของเราจะเป็นแสงสว่างแก่ชนชาติ ตอนนี้ใครอยากเข้าคิวต่อจากแคล เข้ามาหาข้าตอนนี้เข้าคิว ข้ากำลังประทานพระหัตถทาน พระหัตถทานที่จะเปลี่ยนชีวิต มานี่ มารับของประทานที่ข้าต้องการให้เจ้า นั่งอยู่ต่อหน้าข้า คุกเข่าต่อหน้าข้า ยืนต่อหน้าข้า และให้ข้าเจิมมือ หน้าผาก ตา หู ปาก หัวใจ และเท้าของเจ้า จงให้ข้าทรงพลังแก่เจ้า และอย่าแก้ตัวอีกต่อไป จงเริ่มทำในสิ่งที่ข้ากำลังประทานแก่เจ้า เจ้าสาวของข้าจะไม่กลับมาหาข้าโดยเปล่าประโยชน์